วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมง สนทนาภาษาอังกฤษที่คุณครูได้นัดหมายไว้แล้วเนาะว่าในวันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนนะแล้วก็แนะแนวแบบทดสอบนะคะเฉลยแนวแบบทดสอบสนทนาภาษาอังกฤษ conversation ให้กับเด็กๆเป็นยังไงคะลูกได้เตรียม ใบงานหรือยังคะ เนาะในวันนี้จะทบทวนให้กับเด็กๆนะคะแล้วก็เฉลยแบบ แนวแบบทดสอบให้นะคะเดี๋ยวเด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาเลยค่ะลูกเนาะใบงานที่ เด็กๆได้มารับไปแล้วนะคะแนวแบบทดสอบสนทนาภาษาอังกฤษ conversation นะคะแล้วก็วันจันทร์ที่9นะคะวันจันทร์ที่9นะคะลูกนะวันจันทร์ที่9สิงหาคมนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นการทบทวนสนทนาภาษาอังกฤษให้อีกครั้งหนึ่งนะคะลูกเนาะในวันจันทร์ที่9จะเป็น Google Meet ด้วยนะคะเด็กๆติดตามนะคะลูกเนาะ เอาละค่ะเด็กๆคะเตรียมอุปกรณ์หรือยังใบงานนะคะ แนวแบบทดสอบสนทนาภาษาอังกฤษนะคะลูก เตรียมแล้วใช่ไหม ดินสอยางลบนะคะเตรียมมาให้พร้อมเลยนะคะเราจะมาดูแนวแบบทดสอบกันวันนี้คุณครูเฉลยให้กับเด็กๆเนาะเด็กๆก็ เขียนลงไปนะคะใครที่ทำแล้วดูนะว่า ถูกต้องไหมนะคะถ้าถูกต้องแล้วก็โอเคเลยเนาะถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะเด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะลูกเอาละค่ะมาเริ่มกันเลยเนาะ อ้าว conversation conversation สนทนาภาษาอังกฤษนะคะ ของเราระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3เด็กมาดูเลยนะคะแนวแบบทดสอบนะลูกเนาะ แนวแบบทดสอบเด็กๆดูนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะลูกนะในข้อแรกเลยเนาะ translate into English translate into English นี่คือคำสั่งนะคะ translate into English คือเขาให้ภาษาไทยมานะคะให้เด็กๆแปล นะคะนะให้เด็กๆเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเขาให้ภาษาอังกฤษมาเช่น translate into Thai นะคะนั่นคือให้ภาษาอังกฤษมาแล้วให้เด็กๆแปลเป็นภาษาไทยวันนี้นะคะ5ข้อนี้ translate into English Translate into English ก็คือให้เด็กๆแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ้าวดูสินะเราจะมาทบทวนกัน greeting greeting คือการทักทายกันใช่ไหมคะลูกนะการทักทายกันที่คุณครูเคยบอกแล้วเนาะว่าเราจะพบกันนะคะเราจะกล่าวคำว่าอะไรคะลูกสวัสดีใช่ไหมคะทีนี้ของต่างชาติเขาเนี่ยต่างประเทศนะ พวกฝรั่งเนี่ยเขาจะทักทายกันตามเวลา ถ้าเช้าเขาก็ทักทายเวลาเช้า ถ้าบ่ายเขาก็ทักทายเวลาบ่ายเย็นเขาก็ทักทายเวลาเย็น หรือถ้าเป็นกลางคืนเขาก็อีก นะคำพูดหนึ่งนะคะ ไม่เหมือนกับภาษาไทยเราเนาะลูกเนาะภาษาไทยเราเนี่ยจะเป็นเช้ากลางวันเย็นหรือมืดนะถ้าพบกันก็จะกล่าวคำว่าอะไรคะลูกสวัสดีใช่ไหมคะแต่ของฝรั่งเขาเนาะอ้าวเด็กๆดู ข้อแรกเลยเป็นไงคะสวัสดีตอนเช้า เห็นไหมลูกสวัสดีตอนเช้าเราจะพูดคำว่าอะไรคะที่คุณครูเคยสอนไปแล้วอะลูกสวัสดีตอนเช้า คืออะไรคะ คือ good morning ใช่ไหมคะ good morning อ้าวเด็กๆดูซิเติมไปหรือยังคะลูก นะเด็กๆเขียนหรือยังคะทำหรือยังถ้ายังไม่ทำนะทำเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้า Good morning เห็นไหมคะถ้าใครที่ทำแล้วดูนะลูกเนาะ ว่าถูกต้องไหม นะคะ สวัสดีตอนเช้าเราจะใช้คำว่า Good morning อ้าวเสร็จแล้วเนาะต่อไปค่ะสวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่ายคือ Good afternoon Good afternoon อ้าวถูกไหมคะลูก เด็กๆดูเนาะถ้ายังไม่ทำนะคะก็เติมเลยนะคะลูก ทันไหมคะลูก Good afternoon ต่อไป สวัสดีตอนเย็น ใช้คำว่าอะไรคะ Good evening Good evening สวัสดีตอนเย็นนะคะ ใครที่เสร็จแล้วดูต่อเนาะ ใครที่ยังไม่เสร็จตามนะคะลูกนะเติมไปเลยนะคะต่อไป ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์นี่ใช้คำว่าอะไรคะลูก Good night Good night นะ Good night ราตรีสวัสดิ์ ต่อไป ลาก่อน เวลาพบกันคุยกันแล้วเนาะก็จะทำไมคะลาก่อนจะใช้คำว่า goodbye goodbye นะคะลาก่อน เด็กๆดูเนาะ translate into English ก็คือให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ นะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกนะใครที่ยังไม่เสร็จก็เขียนต่อเลยเนาะ ดูสวัสดีตอนเช้าเห็นไหมคะ Good morning Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนเย็น Good evening Good evening ต่อไป ราตรีสวัสดิ์ Good night Good night ต่อไปลาก่อนใช้คำว่า goodbye goodbye เป็นยังไงคะทันไหมคะลูก ทันไหมคะ Good morning Good afternoon Good evening Good night Goodbye เสร็จแล้วเนาะดูต่อนะคะ เนาะเขาบอก fill in the blank fill in the blank ก็หมายถึงให้เติมคำลงในช่องว่างนะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทย fill in the blank fill in the blank ก็หมายถึงว่าให้ทำไมคะ ให้เติมคำลงในช่องว่าง เด็กๆจำได้ไหมนะจาก greeting ก็เป็นการอะไรคะลูกการแนะนำตัวเองใช่ไหมการแนะนำตัวเอง นะ What is your จะเติมว่าอะไรคะ What is your name ถูกต้องค่ะ ใครที่เติมแล้วเด็กๆที่เติมแล้วดูนะคะ เนาะ What is your name นะคืออะไรคะลูก แปลว่าอะไรคะ คุณชื่ออะไรคะ ชื่อของคุณคืออะไรคะ What is your name เติมคำว่า name เห็นไหมคะลูก ต่อไป นะก็จะตอบว่า my name is ก็ถาม ชื่อของคุณคืออะไรนะคะ What is your name ต่อไปเราก็จะตอบว่า my name is สมมุติเป็นชื่อคุณครูเนาะ my name is ลักษมี เห็นไหมคะลูก เด็กๆชื่ออะไรเด็กๆก็ใส่ลงไปเนาะ เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เด็กๆคงเขียนได้กันแล้วนะคะลูก เนาะ เขียนชื่อตัวเอง My name is ลักษมี เห็นไหมคะลูก เสร็จแล้วเนาะ เด็กๆดูนะ ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ What is your name? My name is ลักษมี เห็นไหมคะลูก ต่อไปข้อ 8 เขาให้เติม จุดๆๆ เห็นไหมคะ Are you today? Are you today? ให้เติม เป็นไงคะ เขาบอกว่าเป็นยังไงวันนี้ วันนี้เราจะต้องเติมคำว่าอะไรคะลูก เติม How are you today? How are you today? เติมคำว่า how นะคะ How are you today? วันนี้เธอเป็นอย่างไรบ้าง ใช่ไหมคะ ต่อไปไม่ยากนะลูกเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 เราก็จะตอบเป็นไงคะ ก็ถาม How are you today? I am เติมคำว่าอะไรคะลูก Fine thank you. I am fine thank you เห็นไหมคะ ฉันสบายดี Fine แปลว่าสบายดี ฉันสบายดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เนาะ I am fine thank you นะคะ ต่อไปดูข้อ 10 นะคะลูก อันนี้จะบอกอะไรคะ อายุตัวเองเนาะ I am จุดๆ years old ให้เติมอายุของตัวเองเนาะ แล้วอายุเท่าไหร่นะคะ เช่นเอาง่ายๆเนาะ อายุ 10 ปี ใช่ไหมคะ I am อันนี้ 12 คือ 12 I am 12 years old คือเราอายุเท่าไหร่คะลูก ฉันอายุ 12 ปีนะคะ ถ้า 10 ก็ I am 10 years old ถ้าอายุ 13 ก็ I am 13 years old นะ อันนี้ 12 สมมุติ 12 เนาะ ป.3 นี่ประมาณ 12 I am 12 years old เห็นไหมคะลูก เนาะ ดูเนาะ ทันไหมคะ What is your name?
My name is Laksmi. How are you today? I am fine, thank you. I am 12 years old. เห็นไหมคะลูก Fill in the blank ก็คือเติมคำในช่องว่างนะคะ เอาละค่ะ ดูต่อนะ ทันนะลูกเนาะว่าอันนี้เติมแค่คำเนาะ นะ Choose the best answer. Choose คือเลือก the best คือดีที่สุด ถูกต้องที่สุด answer คำตอบ Choose the best answer คือเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นะคะ พอจำได้ไหมคะลูกนะ ข้อ A A ก็คือสนทนากันสองคนเนาะ A กับ B A เขาบอกว่าอะไรคะลูก Good evening เมื่อบอกว่า good evening นะแสดงว่าเป็นเวลาอะไรคะเวลาเย็น เด็กๆจะตอบว่าอะไรเอาข้อไหนตอบ A B C D Good evening Good morning Good afternoon Good night เอาคำไหนคะเด็กๆดูอ้าวใครที่ทำแล้วตอบอะไรลูกนะ A เขาบอกว่า good evening เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบว่าอะไรคะลูก Good evening เช่นกัน สวัสดีตอนเย็น เราก็ต้องเป็นไงคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ อะไรอย่างนี้เนาะ อ้าวถูกไหมลูก เก่งมากต่อไปนะคะ นะข้อ 12ดูนะ What's your name? What's your name? อันนี้อ่านว่า what's นะ what's เพราะเป็นตัวย่อ นะไม่อ่านว่า what is นะคะลูก เพราะว่าเป็นตัวย่อ อ่านว่า what's your name นะแปลว่าอะไรคะ ชื่อของเธอคืออะไร นะเธอชื่ออะไรคะ Your name คือชื่อของคุณอะชื่ออะไร What's your name เราจะตอบว่าอะไรคะลูก เด็กๆที่ตอบแล้ว ตอบอะไรคะ ตอบว่า My name is Tom เห็นไหมคะ My name is Tom ชื่อของคุณคืออะไร เราจะตอบว่า My name is Tom ชื่อของฉันคือทอม เห็นไหมคะ ทีนี้มาดูข้อ A I'm fine เขาถามว่าชื่อของคุณคืออะไร เราจะมาบอกว่า I'm fine แปลว่าฉันสบายดีได้ไหมคะลูก ไม่ได้เนาะ ดูข้อ B I'm 10 years old ฉันอายุ 10 ปี เขาถามว่าชื่อใช่ไหมคะ จะมาบอกว่าอายุได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะ ในข้อ D I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียน เห็นไหมคะ ในข้อ A เขาบอกฉันสบายดี ข้อ B ฉันอายุ 10 ปี ข้อ D ฉันเป็นนักเรียน ฉันคือนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือ My name is Tom เขาถามชื่อของคุณ เราก็ตอบอะไรคะลูก ถาม your name ก็ต้องตอบว่า my name นะคะ เด็กๆเป็นไงถูกต้องสิเนาะ ไม่ยากนะคะลูก เก่งมากเนาะ เอาดูต่อนะคะ ดู choose the best answer นะก็ยังเป็นเลือกคำตอบที่ถูกต้องอยู่นะคะ ข้อ 13 ดู How are you today เห็นไหมคะ How are you today แปลว่าอะไรคะลูก วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง เราจะตอบข้อไหนลูก เด็กๆตอบหรือยัง เอาดูคำตอบที่ถูกก่อนเนาะ How are you today เธอเป็นอย่างไร วันนี้เธอเป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆตอบข้อไหนลูก ข้อ A ถูกต้องค่ะ I am fine. I am fine. Thank you เห็นไหมคะ ตอบว่า I am fine ฉันสบายดี ขอบคุณครับเห็นไหมคะ ถาม How are you today คุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้นะ I am fine. Thank you เห็นไหมคะ ด้วยมารยาทเนาะเขาถามเราเนาะเขาดูแลเราเขาใส่ใจเรา เพราะฉะนั้นเราต้องกล่าวคำขอบคุณด้วย I am fine. Thank you เป็นไงคะลูก เด็กๆถูกไหม ถูกสิเนาะ แต่มาดูข้อ B สิ I am a student เห็นไหมคะ ฉันเป็นนักเรียน เขาถามว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง มาตอบว่าฉันเป็นนักเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ I am a student นะ ไม่ใช่เนาะ ข้อ C I am 10 years old ฉันอายุ 10 ปีได้ไหมคะ ถามเป็นอย่างไรมาตอบอายุได้ไหมคะลูก ไม่ได้เนาะ ต่อไปข้อ D I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ ถามว่า How are you today เราก็ตอบว่า I am fine. Thank you เห็นไหมคะ ด้วยมารยาทเนาะ ฉันสบายดี ขอบคุณค่ะ อะไรอย่างนี้เนาะ อ้าว ต่อไปดูข้อ 14 ข้อใดเรียงประโยคได้ถูกต้อง เห็นไหมคะลูก นะ เรียงประโยค ข้อ A My Tom is name ฉันชื่อทอม ข้อ B 7 years old am I ถูกไหมคะลูก ไม่ถูก ใช่ไหมคะ มันจะต้องเป็นอะไรคะ I am 7 years old เพราะฉะนั้นข้อ B เป็นไงคะ ผิด ถูกแล้ว ต่อไปข้อ C ล่ะ How you are เธอเป็นยังไง เรียงถูกไหมลูก ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น how are you ใช่ไหมคะ ข้อ D I am 7 years old เป็นไงคะ ถูกไหมลูก I am 7 years old อ้าว ข้อไหนเรียงถูกต้องเด็กๆตอบอะไรคะลูก ข้อ D เนาะถูกต้อง ข้อ D I am 7 years old ฉันอายุเท่าไหร่ 7 ปี เนาะข้อ 1 ข้อ A เป็นไงคะ My Tom ได้ไหมลูก ไม่ได้ ต้องบอกอะไรคะ My name is Tom นะ ข้อ B ก็ต้องเป็นอะไรคะ I am 7 years old ข้อ C ก็ต้องเป็นอะไรคะ How are you เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องเรียงประโยคได้ถูกต้องคือ I am 7 years old ฉันอายุ 7 ปี ข้อดี เด็กๆถูกไหมลูก อ้าว เก่งมาก เนาะต่อไป Are you a student? Are you a student? เป็นไงคะเขาถามว่าอะไรคะลูก เธอเป็นนักเรียนใช่ไหม Are you a student? เด็กๆจะตอบว่าอะไรคะลูก ตอบไปยังคะ อ้าว ดูซิถูกไหม Yes, I am. Yes, I am. ใช่จ้ะขอบเออเออเออใช่ค่ะ ใช่ครับ นะ ฉันเป็นนักเรียนนะ Yes, I am. Are you a student? เธอเป็นนักเรียนใช่ไหม Yes, I am. ใช่ค่ะ ใช่ครับ ข้อ B ดูข้อ B สิ I am a girl ก็ถามคุณเป็นนักเรียน เธอเป็นนักเรียนใช่ไหม I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมลูก ถูกต้องไหมคำตอบไม่ถูก Yes, I have. ข้อ C Yes, I have ใช่ใช่ฉันมีอยู่ เออ ถูกต้องไหมลูก ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ D I am fine ฉันสบายดี ใช่ไหม ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น Are you a student? แต่ก็ตอบว่า Yes, I am. ฉันเป็นนักเรียน ใช่ นะคะ เป็นไงลูก เด็กเด็กทำแล้วเป็นไงคะ ถูกต้องไหมใครที่ถูกเก่งมากนะคะ ใครที่ผิดเด็กๆแก้เลยนะคะลูก ต่อ Fill in the blank นะก็ยังทำไมคะ ให้เติมอยู่ ให้เติมคำเนาะ What color do you like? What color do you like? คืออะไรคะลูก color คือสี ใช่ไหมคะ What color do you like? คุณชอบสีอะไรนะก็ถามคุณชอบสีอะไรI like เด็กๆตอบตามที่เด็กๆชอบนะสีอะไรคะลูกอันนี้ของคุณครูชอบ yellow What color do you like? คุณชอบสีอะไรคะ I like yellow. ฉันชอบสีเหลืองถ้าเด็กๆชอบสีขาว I like white. ใครชอบสีแดง I like red นะใครชอบสีชมพูก็ I like pink นะอันนี้ตอบสีที่ตัวเองชอบเนาะ What color do you like? เป็นไงครับ เด็กๆถูกไหมลูก ต่อไป Give me a pen, please. Give me a pen, please. คือจะขอยืมของเพื่อนเขาเนาะขอยืมดินสอหน่อยค่ะ Please นะใช้คำพูดที่สุภาพ กรุณาโปรดนะ please คือ give me a pen, please คือขอยืมดินสอหน่อยนะคะเราจะบอกว่าอะไรคะลูก เราจะบอกว่าอะไร ถ้าเราให้เพื่อนยืมเราจะบอกว่า Here you are. Here you are. เอาสิอันนี้สิยื่นดินสอให้เพื่อนนะเด็กๆถูกไหมคะลูกข้อนี้เนาะเติมลงไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะลูกหรือใครผิดเนาะแก้เลยนะคะ Give me a pen, please. ขอยืมดินสอหน่อยนะคะHere you are. อ่ะสินะ Here you are. เห็นไหมคะ ทันไหมลูกนะใครที่ถูกแล้วเก่งมาก ใครที่ผิดก็แก้เลยนะคะ ทันนะลูกเนาะต่อไป What animal do you like? What animal do you like? Animal คืออะไรคะลูก สัตว์เนาะที่ชอบ What animal do you like? เธอชอบสัตว์อะไรอ่ะ สัตว์อะไรที่เธอชอบนะเด็กๆชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะ สมมุติว่าคุณครูชอบอันนี้ ชอบสิ่งนี้ I like bird. I like bird. แปลว่าอะไรคะลูก ฉันชอบนกเด็กๆชอบอะไร เสือก็ใส่ลงไป Tiger ใช่ไหมคะ หรือใครชอบกบ I like frog ใช่ไหมคะ หรือใครชอบอะไรคะ ชอบอะไรลูกแมว I like cats เนาะ ใครชอบสัตว์อะไรชนิดไหนใส่ลงไปนะคะลูกเนาะแต่คุณครูชอบ bird bird คืออะไรลูกนก What animal do you like? Animal คืออะไรคะลูกสัตว์ คุณชอบสัตว์อะไรอ่ะนะ I like bird ฉันชอบนกนะคะ ทันไหมลูกต่อไปเนาะ What is today? What is today? วันนี้คือวันอะไร วันนี้วันอะไรคะอย่างเงี้ย What is today? เราก็จะตอบว่าอะไรคะลูก Today is วันนี้วันอะไร วันนี้วันศุกร์ Today is Friday. Today is Friday เป็นไงคะ หรือเด็กๆทำงานวันไหนสมมติทำวันจันทร์ก็เป็นไงคะ Today is Monday. ใครทำวันเสาร์ก็ Today is Saturday นะใครที่ทำใบงานของคุณครูวันอังคารก็เป็นไงคะ Today is Tuesday เนาะ วันนี้คุณครูสอนอยู่วันศุกร์เนาะ Today is Friday เป็นไงคะลูก อ้าว Friday เป็นไงคะทันไหมลูก ใครใส่วันอะไรก็ได้ทำที่เด็กๆทำใบงาน สมมุติว่าทำวันจันทร์ก็ใส่วันจันทร์ลงไป Monday วันทำวันอังคารก็ Tuesday วันพุธก็อะไรคะลูก Wednesday เนาะแต่วันนี้คุณครูสอนวันศุกร์เนาะ Today is Friday เป็นไงคะอ้าวข้อสุดท้าย What subject do you like? What subject do you like? เป็นไงคะลูก subject แปลว่าอะไรคะ วิชา What subject do you like? เด็กๆ เป็นไงคะ ทำได้ไหมลูกข้อนี้ อ้าว นะ What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไรคะ I like English subject. I like English subject. ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษ สมมติเนาะ ใครชอบภาษาไทยก็ I like Thai subject นะ I like Thai subject นะ ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะใช้คำว่า English กับไทยใช่ไหมคะลูกป.3 เราเนาะ มันง่ายเนาะ ยังไม่ต้องไปใส่ mathematics อะไรภาษาคณิตไม่ต้องไปใส่เนาะ ใส่ง่ายๆไปก่อน I like English subject เป็นไงคะลูก 20 ข้อถูกหมดไหม ใครที่ถูกเก่งมาก เอาเด็กๆทำทันไหมคะลูก เนาะทำทันไหม ดูข้อ 16 นะ I like yellow ข้อ 17 Here you are ข้อ 18 bird ข้อ 19 Friday ข้อ 20 English fill in the blank เนาะ เด็กๆ ถ้าทำแล้วนะ เด็กๆ ไปนั่งทบทวนดูนะคะลูกเนาะ ทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ แนวแบบทดสอบ เดี๋ยววันจันทร์คุณครูจะมานะ ติวให้อีกรอบนึงนะคะแนะแนว ข้อสอบให้อีกครั้งหนึ่งเด็กๆพบกันนะลูกเนาะในวันจันทร์ที่9นะคะวันจันทร์ที่9สิงหาคมนะคะลูกนะเป็นการทบทวน conversation อีกชั่วโมงหนึ่งเนาะชั่วโมงคาบแรกเลยเนาะเด็กๆติดตามนะคะลูกเนาะโอ้ยขอโทษลูกคาบที่2เนาะวันจันทร์จะเป็นคาบที่2นะเราจะพบกัน นะอีกครั้งหนึ่งนะคะในคาบที่2นะลูกเนาะวันจันทร์นะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะสอบวันอังคารวันพุธนะลูกอ้าวแต่คุณครูฝากไว้อย่าลืมเนาะ Google Form ของคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันศุกร์ที่6นะเป็นการเก็บคะแนนเนาะลูกเนาะอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกเด็กๆที่ยังไม่ได้เปิดทำเนาะวันที่30ศุกร์นะศุกร์ที่แล้วนะคะ30นะคะลูก30กรกฎาคมแล้วก็วันนี้คือวันที่6นะสิงหาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นคะแนนเก็บ2ครั้งเด็กๆอย่าลืมนะคะลูกนะเดี๋ยวเราค่อยพบกันในวันจันทร์นะคะในวันจันทร์เราค่อยพบกันนะคะเด็กๆเนาะลูกเนาะวันจันทร์อย่าลืมนะเด็กๆวันจันทร์พบกัน นะ See you on Monday. See you on Monday. บ๊ายบายสวัสดีค่ะ